คุณผู้ชมเชื่อไหมครับผมเจ้าตัวละครหรือว่า Legend Crypto เนี่ยนะครับในเวอร์ชันของ PC นะครับเป็น Legend ที่มีคนเล่นน้อยมากที่สุดเลยนะครับแล้วก็เพิ่งจะนำมาลงในเวอร์ชันของ mobile ไม่นานนี้เองนะครับแล้วก็คลิปวิดีโอนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับ Legend ตัวนี้พร้อมกับเล่นให้ดูใน rank Master แล้วก็ Predator นะครับคุณผู้ชมฮะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับก่อนที่เราจะไปเริ่มนะครับคุณผู้ชมครับรู้ไหมครับว่า Apex Legends Mobile มีเสียงภาษาไทยด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเสียงพากย์ต่างๆนะครับของตัวละครนะครับก็สามารถมาเปลี่ยนกันตรงนี้ได้เลยนะฮะ Crypto เวลาที่มันไม่ถือปืนนะครับจะเอามือล้วงกระเป๋าเสื้อของมันนะครับบอกเลยว่าอย่างเท่ฮะคุณผู้ชมครับ skill passive ของ Crypto นะครับเวลาที่ปล่อยโดรนออกมาเนี่ยนะครับในระยะ 30 เมตรนะครับโดรนของ Crypto เนี่ยก็จะไปสแกนคู่ต่อสู้ทันทีเลยนะครับเราก็จะเห็นศัตรูนะภายในระยะ 30 เมตรนะครับว่าเฮ้ยอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมแล้วโดรนเนี่ยก็จะเคลื่อนที่ของมันเองนะครับในเวอร์ชันของ mobile แต่ถ้าเป็น PC ก็คือเราต้องควบคุมเองนะครับใน mobile นี่ก็คือแบบ buff ขึ้นมานิดหนึ่งปุ่มควบคุมโดรนนะครับก็จะมีออกเป็นหลักๆด้วยกันก็คือมีลอยตัวมี auto มีเรียกกลับนะครับแล้วก็มีการควบคุมนะครับเมื่อเราสั่งลอยตัวนะครับโดรนก็จะอยู่ที่เดิมนะครับไม่เคลื่อนที่ไปไหนเลยนะครับเอาไว้แบบว่าเป็นแถบหรือว่าคอยจับตาคู่ต่อสู้อะไรประมาณนี้ครับก็แล้วแต่เราจะเอาไปใช้ยังไงนะครับเมื่อ auto นะครับโดรนก็จะควบคุมอัตโนมัติโดยตัวมันเองนะครับเมื่อเรากดเรียกกลับโดรนก็จะมาอยู่ในกระเป๋าเรานะครับเมื่อเรากดควบคุมนะครับเราก็จะเข้าไปอยู่ในโดรนแบบนี้นะครับแล้วก็ไม่สามารถบินเกิน 200 เมตรจากผู้ควบคุมได้นั่นเองนะครับแล้วก็จะมีบอกจำนวนตัวเลขด้วยนะครับว่าในระยะ 200 เมตรของเรานะครับจากตัวเราเองนะมีกี่ปาร์ตี้นั่นเองนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะเล่นยากนะเอาตรงๆนะครับผม skill ultimate ของ Crypto นะครับหรือว่า EMP เนี่ยครับเราจำเป็นที่จะต้องเรียกโดรนออกมาก่อนนะครับเมื่อเรากดนะครับจะสร้างบริเวณนะครับหรือว่าสร้างระยะระเบิดเมื่อกดแล้วจะลดเกราะรวมถึงเลือดด้วยนะครับเมื่อไม่มีเกราะนั่นเองนะครับผมแล้วเราสามารถเอาโดรนไปที่ไกลๆนะครับแล้วกด EMP แล้วสร้าง damage หรือว่ากดระเบิดได้อยู่ที่เราเลยนะครับว่าจะควบคุมโดรนมันยังไงนะครับหลากหลายมากๆอันนี้ต้องขอบอกก่อนนะครับจากประสบการณ์ที่เล่นมาเวลาที่เรากด EMP นะครับศัตรูนะครับจะพยายามออกจากระยะระเบิดให้ได้เลยนะครับจังหวะนั้นก็เป็นจังหวะที่เราจะได้ยิงฟรีหรือนะครับถ้าศัตรูไม่หนีอย่าลืมว่าโดรนนะครับเมื่อกด EMP ก็สร้าง damage กับตัวเราเองได้เช่นเดียวกันนะครับผมหากคุณสนใจที่จะเติมเกมแล้วก็นะครับคุณจะเติมแพงไปทำไมในเมื่อเรามีร้าน Over Top Up นะครับที่เติมเกมมือถือถูกยิ่งกว่าใครนะฮะบอกเลยว่าใช้บริการดีเติมถูกปลอดภัยไม่โดนแบนหากสนใจที่จะเติมนะครับผมก็อย่าลืมทักเข้าไปที่แฟนเพจ Over Top Up ได้เลยนะครับผม เอาละครับเราดูแนะนำ Crypto ไปแล้วใช่ไหมครับเรามาดู gameplay ของ Crypto กันบ้างละกันนะครับผม โอ้แมตช์นี้มี Octane Gibby เนาะแล้วก็มีซับเป็นผมเองนะครับ Crypto โอเคเราจะไปลงกันที่ไหนเดี๋ยวเพื่อนน่าจะเป็นJump Master นะครับคุณผู้ชม ใช่นะครับเพื่อนเป็น Jump Master โอ้ไปลงไหนนะที่ผมคิดผมว่าเขาน่าจะไปลง Enco ปะยาน Enco Passion Cup ไหม อ๋อโดดแล้ว อ๋อไม่ใช่ครับบินตรงไปไหนเนี่ยบังเกอร์หรือเปล่า หรือว่าโรงระบายน้ำเดอะพิทปะ เออเขาเลี้ยว อย่าบอกนะว่าลงแคสเคสนะเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวนั่นป้ายเพื่อนเดี๋ยวป้ายไม่ โอเคไปได้ต่อนะครับลงแคสเคสแม่เอาแล้วไงกูมาถึงก็เริ่มเลย <laughs> โอเคครับมีหนึ่งตี้ลงมานะครับโอ้ยกดแยกไม่ออก โอเควิ่งไปหาปืนก่อนนะครับเหมือนมีคนลงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ นะเจอเกาะฟ้านะครับปืนโบโมเซมบิกเดี๋ยวเปิดโดรนดูก่อนนะเผื่อมีคนวิ่งเข้ามาใกล้ๆจะได้แบบให้โดรนสแกนนะครับเปลี่ยนโมเซมบิกออกก่อนเฮ้ยเพื่อนโดนยิงแล้วไป อ๋อเพื่อนยิงบอดอยู่แหมเราก็รีบออกมานะครับ ต้องขอบอกคุณผู้ชมก่อนนะที่ผมเปิดโดรนเนี่ยก็เพราะว่าจะได้แบบสแกนหาคู่ต่อสู้ที่อยู่ใกล้ๆเลยนะครับแต่ว่ามันเสียงดังมากนะครับ มีหนึ่งตี้ โอเคออกไปดูหน่อยดีกว่าไปหาเพื่อนนะครับอันนี้น่าจะเป็นตี้บอทนะเรายังเหลือตี้คนอยู่นะครับก็เดี๋ยวให้เพื่อนเดินไป เราไม่อยากเดินนำนะครับเดี๋ยวเก็บที่คราฟของก่อนแป๊บนึง กระเป๋ามันน้อยไปนะสำหรับตัว support อะไรพวกนี้ต้องมีพวก ที่ชาร์จ ulti นิดนึงนะครับเปลืองกระเป๋าหน่อยก็ครับกระเป๋าก่อน นะครับตอนนี้น่าจะปลอดภัยนะไม่น่ามีใครมายิงหรอกนะ สาธุอย่า craft แล้วมีใครมายิงเลยเพราะว่าเครื่อง craft มันเสียงดังมากนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยเล่นนะ ไหลกระเป๋าแหละ ครับ หมวกซะหน่อยละกันนะครับผม ที่ craft ทีเรียมเอ้ยใครยิงอันนี้ bot ปะ โอ้ยไม่ใช่แล้วยิงแบบนี้คนแน่นอนเพราะว่า bot อ่ะมันจะยิงโดนนะครับแต่ว่าคนเนี่ยจะยิงไม่ค่อยโดนเดี๋ยวกลับไป regroup กับเพื่อนก่อนนะไม่ควร fight คนเดียวนะครับคนที่เล่น Crypto นั่นไงยิงมาแล้ว อย่า fight คนเดียวเด็ดขาดเด็ดขาดทุยนะครับผม โอ้เพื่อนอยู่ตั้งไกลนะ ไปหาเพื่อนก่อนอ๋อยิงมาแล้วเปิดประตูหรอเอ้ยเพื่อนก็เอ้า อย่าบอกนะตรงนี้ก็มีเนี่ยกี่ตัวเดี๋ยวให้โดนสแกนก่อนนะครับ เห็นตัวเดียวนะ โอเคครับมีตัวเดียวเจอ3คนก็ร่วงได้นะเก่งแค่ไหนเนาะ อย่าเพิ่งมานะไอคน2คนนู้นอ่ะก็ยิงแหมยิงเข้ามาได้ด้วยนะ ยิงเข้ามาได้ด้วยนะเกาะขาวซะด้วยห้าวซะแล้ว เดี๋ยวรอเพื่อนชุบปั๊มยาให้เสร็จก่อนนะครับ จริงๆเล่น support ต้องเล่นแบบเอาชัวร์นิดนึง นะครับ ต้องเล่นแบบเอาชัวร์นิดนึง ไปไหนแล้วเมื่อกี้มีตัวแบบออกข้างมาแต่โดนยิงน่าจะถอยไปแล้วมั้ง นี่ไง มี2รอยบนหลังคาปะ เอาโดรนไปดูหน่อยดีกว่า เอาโดรนไปดูแป๊บ ปึ๊บที่เอาไปวางไว้ก็ได้นะแล้วเดี๋ยวแบบเราออกไปเล่นนะครับมันน่าจะไม่ทันได้ยิงโดนหรอกนะครับระยะตอนที่ยิงโดนเราน่าจะแบบได้ยิงแล้วเอาไปซะแล้ว เก็บก่อน โอ้ย jump pad สวยเลยไปออกเทนเพื่อน วู้ฮู้เปิดโดนต่อเลยครับ หายไปแล้วนะ ไม่อยู่แล้วอ่ะ เอาไงดีเพื่อน หาสุดเลยใช่ปะได้เลยเราจะตามนายไปเองนะครับอย่างที่บอกเวลาเราเล่น support นะครับไม่ควรเดินนำหน้าเราต้องรู้ตัวของเราเองด้วยถึงแม้ว่าเราจะยิงโดนหรือว่ายิงแม่นแค่ไหนก็ตามนะครับหรือว่าแบบ movement ดีแต่ถ้าเราไปโดนลุม3ตัวปุ๊บไม่มี movement หรือว่า skill ที่ออกหรือว่าตัวที่มีชีวิตที่2อย่างพวกเกรดออกเทนนะครับ เดินข้างหลังเพื่อนดีกว่าอันนี้คือข้อที่สำคัญอุ้ย กำลังบ่นได้แม็กฟ้าพอดีนะครับ Crypto มันใช้โดรนไปสแกนวงแล้วก็เก็บศพเพื่อนแล้วก็ชุบเพื่อนได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องแบบว่ารอเวลานะครับคือเก็บได้ทันทีชุบได้ทันทีเลย เจอที่ชาร์จ ulti เก็บขึ้นมานิดนึง ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนนะครับเราก็เดินตามเพื่อนก่อนเกมนี้โชคดีนิดนึงนะสังเกตเนี่ยดูเพื่อนเนี่ยก็คือแบบพยายามจะกรุ๊ปกับเราอยู่กับเราตลอด นะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีแล้ว ไม่รู้ว่าแมตช์นี้จะได้คลิปหรือเปล่า นะครับเก็บครับทีเดียวไว้ก่อน เผื่อได้ใช้นะครับเผื่อได้คราฟนู่นนี่นั่นแต่ว่าเมื่อกี้เหมือนแบบฆ่าตัวในบ้านนั้นอ่ะแล้วก็ได้ชิลแบตมานะครับก็คือยาสีฟ้าอันใหญ่ก็คือเวลาที่เราชาร์จนะครับคุณผู้ชมก็คือจะได้เกาะเต็มทันทีเลย โอ้ได้ shotgun bolt มาเมื่อกี้ สวยฮะ shotgun bolt จะทำให้ลูกซองเนี่ยครับยิงเร็วขึ้นนั่นเองนะคุณผู้ชมใครที่ยังไม่เคยเล่นนะครับก็จะมี shotgun bolt นะมีระดับขาวฟ้าม่วงสีม่วงก็จะทำให้เฮ้ยเดี๋ยว มีคนชุบแล้วก็มีคนบินไปหา สีม่วงจะทำให้ยิงลูกซองเร็วขึ้นนั่นเองนะครับเหมือนชักเร็วขึ้นนั่นเองนะชักเก่งสิอันนี้มีคนยิงกันไปฮะ โอ้โหเสียงตัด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 เลย ตอนนี้อย่าเพิ่งปล่อยโดรนนะครับก็มันจะทำให้คู่ต่อสู้รู้ว่าเรามานะครับ เฮ้ยเห็นโดรนเฮ้ยเดี๋ยว นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำเลยเห็นโดรน ซ้ำก่อน ซ้ำก่อนเดี๋ยวเพื่อนมา โอเคโดรนมันน่ารำคาญนะพอน็อกแล้วโดรนมันก็ยังแบบควบคุมเองอะนะครับ มีอีกตัวปะเมื่อกี้ปาระเบิดไฟของเพื่อนนี่ไง จิบบี้โดนแล้วเดี๋ยวไป ซับเพื่อนแป๊บ ยืนโคบกับเพื่อนก่อนมันจะได้ไม่กล้าเข้าโดมมานี่ไงครับเห็นไหมเฮ้ยมีซ้ายอีกเพื่อนโดนยิงฟรี เกาะม่วงเลยเหรอเอาไงดี เอาไงดีปาระเบิดไปปาระเบิดไป ชุบก่อนแล้วกันนะครับเรามีเป่าทอง มาแล้วอย่าเพิ่งยิงนะเพื่อนอย่าเพิ่งยิงนะเพื่อนลุกขึ้นมายิงเลย นั่นแหละสวยนะครับมีเป่าทองก็มันดีอย่างนี้เนี่ยแหละกด EMP เลยแล้วกัน ปึ้มเขาให้ ตายดิจังหวะนี้โอ้ยหาวไม่ได้แล้ว มีตีมา ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวนะแต่เราแบบเลือดเต็ม อ๋อเพื่อนล่วงแล้ว ยืนสอยได้อยู่บ้างหรือว่าชุบได้เลยเฮ้ยมาแล้ว เขามาแล้ว เกาะขาวเองยิงได้สู้ได้แต่อีกตีหนึ่งมาอีกตัวหนึ่งมา ขอปั๊มยาแป๊บหนึ่งได้ไหมเพื่อน ขอปั๊มยาแป๊บหนึ่งได้ไหมเพื่อน อย่าเพิ่งตายนะยื้อไว้ เฮ้ยเกาะฟ้าชิว ชิวอยู่ในไงน็อกเลย น็อกเลยฮะ อีกตัวหนึ่งคงไม่กล้ามาแล้วแหละนะครับ1-3นะถ้ามาแก1-3เลยนะ พลาดนะบอกเลยนะ เอาโหนสลิงมาแบบนี้ก็ จบสิครับ จบสิครับ ฆ่าตัวตายชัดๆครับแบบนี้ โอ้โหอิ่มนัวโดของไปโดดิโดไป แต่ตอนนี้อยากได้ scope มากเลยอ่ะเรายังใช้คูณ1อยู่เลย ยังใช้คูณ1อยู่เลยไม่ค่อยดีนะครับอย่างน้อยต้องมีคูณ2ในเกมนี้คูณ1มีคนเล่นนะแต่พอแบบพอเล่นคูณ2คูณ3เป็นอะไรเงี้ยครับอยากเล่น scope ไก่นี่ไงเจอแล้วอ้าวอีกตัวอีกตีมาอีกตีมา ยิงได้ไหมวะ โดดยิงแม่งเลยแล้วกันเลดเกาะม่วง ไปแล้ว ออกเทสนี่ไงกลางอากาศเกาะแตกไปดิตาย ตายมึงต้องตายเย้า เลดไปไหนแล้วไปโดนหาหน่อยน่าจะไปไกลแล้วนะ หายไปแล้ว finish ได้ปะ นี่ finish หน่อยละกัน ไงล่ะ โอ้เกาะแดงเลยวะ <laughs> เกาะแดงแล้วอย่างเร็วไปกันดีกว่าเพื่อนไม่ต้องไปหาหรอกมันที่โล่งอ่ะแล้วก็นอกวงด้วยไม่น่าเล่นไปกันเถอะ นี่ไงเสียงปืนไปตรงนั้นแหละนี่ไง ไม่ต้องวิ่งหาเลยฮะคือมันจะมาหาเราเอง ไม่ทางใดก็ทางหนึ่งเนาะ อุ้ยอุ้ยเลือดแตกอุ้ยอักตาเอายิงโดน เอาวะ อุ้ยเสียดายอ่ะไม่ได้คิว นะครับคนในป่าอักตาได้คิวไปแล้ว โหไกลเกินนะยิงไม่ได้เลยคุณผู้ชม301นี่มันเป็นเหมือน M4 นะ อุ้ยเกือบแตกเกือบแตก140หนีดิแบบนี้หนีแน่นอนยิงแบบนี้ <laughs> ยิงแบบนี้ต้องหนีแน่นอนครับ เอาล่ะปล่อยโดนแล้วฮะวิ่งล่าแล้ว วิ่งล่าแล้วเพื่อนรู้เรื่องครับ ไปการปาติครับ เฮ้ยมีตัวอยู่ข้างล่าง นี่ไง อู้เขาสวนมาผมก็เกือบเจ็บอยู่นะแต่แบบคนมันยิงแม่นกว่านะ มีอีกตัวใช่ไหม เดี๋ยวดูก่อนนะว่ามีกี่ตี้ มี1ตี้ครับ ปล่อยไป EMP ได้ไหมเนี่ย EMP ไป อ๋อน็อกก่อนวะ <laughs> ใช้ฟรีเลยครับคุณผู้ชม ออกเทนเมื่อกี้ตัวอะไรเมื่อกี้ตัว Fade ป่ะที่ผมยิงน็อก Fade ว่ะ bug หรือเปล่าอ่ะคือคน bug เยอะมากเลยอ่ะเอ้ยผมว่าใช่ มัน bug เพื่อนถอยเถอะถอยมาเร็ว วงที่4แล้ว เข้าวงกันไหม เจอโดนใครก็ไม่รู้อุ้ยเดี๋ยวอุ้ยสไนโอ้ปั๊มปั๊มปั๊มไม่นะ อย่าเพิ่งโดดมานะเพื่อน อะไรปั๊มเสร็จมึงโดนกู โดนผมแน่นอนครับ ไก่ปู ไก่ปูอยู่ในนี้เปล่า จะ อะอยู่ข้างนอก EMP หน่อยแล้วกันนะ หนีเปล่า นั่นแหละโดน เอาดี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  อย่าพึ่งนะ ปั๊มยาก่อน งิดอะเอาล่วงก่อนเฮ้ยมีอีกตัวหนึ่งครับ มีอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้ Crypto เหมือนกันแต่ว่ามีอีกตัวหนึ่งแบบวิ่งไปทางนู้นอะ อยู่ไหน อยู่ไหนเอ้ยนั่นไงตัวเล็กๆโอ้ย106ระยะนี้ผมน่าจะกดคูณ2สโคปคูณ2เมื่อกี้กดไม่ทัน มันไม่ทันแล้วอ่ะ เขายิงกันอยู่ตรงนั้นนะเพื่อนไปกันดีกว่า นี่ไง แม่อยากอยู่กับเพื่อนนะแต่แบบบางทีก็อยากแย่ไปดูเล่นใครจะแพ้เดี๋ยว ใครวอยมา โอ้ยเกือบแตกเพื่อนช่วยยิงหน่อยสวยเพื่อนตามมาฮะ โอ้เพื่อนเป็นงานจัดอย่าเพิ่งยิงนะขอปั๊มยาก่อน ปั๊มยาก่อน มองไม่เห็นต้นไม้บังหลังหินนี้หรอ ใช่ปะ เรามองไม่เห็นอะ เดี๋ยวใช้โดรนก่อนแล้วกันนะ เอาอยู่นี้โอเค นี่โดนสแกนครับ โดนยิงฟรีดิจังหวะนี้ โอ้ยิง50โอเคครับน็อก หัวกอดแดงด้วยนะ เหลือ2ตี้ ผมว่าน่าจะเป็นไอตัวโลบาเมื่อกี้แน่ๆเลยครับตัวสุดท้ายผมว่าน่าจะเป็นโลบานะครับไม่กลัวแล้วโอเค เปลี่ยนปืนหน่อยดีกว่ามีอะไรบ้างเดโวไหมเอ้ยเคเบอร์ สวย โอเค เนี่ยครับก็เปิดโดรนตลอดเลยครับเผื่อแบบอยู่แถวนี้นะเพราะว่าจากที่ชุบจากที่มันบั๊ก จากที่มันบั๊กครับก็อยู่ใกล้ๆบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวโดรนน่าจะแบบบินสแกนเจอ เอ๊ะ อันแน่ อันแน่ ปุ้งเขาให้ นี่ไงนี่ไง โอ้โหถ้าไม่บั๊กก็คืออ่อนมากเฮ้ยเดี๋ยวเล่น Crypto โซโล่นะครับแต่แบบเราเกาะกลุ่มกับเพื่อนมันก็ได้เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวดู damage หน่อยดีกว่า 2,900 เลยนะครับ ก็ถือว่าทำ damage เยอะมากๆสำหรับตัว support ตัวหนึ่งนะครับ อ่ะใครที่จะเล่นโซโล่อะไรก็ระวังกันหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่า rank Master กับ PD มันก็แบบไม่ได้หมูหมูนะครับ ก็เรียกว่ายากอยู่พอสมควรนะครับโอเคครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อยากให้ผมเล่นตัวไหนอีก อยากให้ผมทำอะไรอีกนะครับ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะครับผมไปแล้ว สวัสดีครับ